สวัสดีครับ ร้านซ่อมสตั๊ดราชสีห์ครับ วันนี้จะมาส่งงานนะ ล้อมหัว เย็บสาย พี อี สองสีนะครับ คู่นี้เหยียบกับระเบิดมาหนักเลยครับ แก้ล้อมหัวใหม่ครับ แก้ล้อมหัวใหม่ ทำเต้ด้านในครับ เต้ด้านในทำใหม่ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าข้างในขาดหมดเลย นะครับ แล้วก็ เย็บ ข้างนี้ฟองน้ำขาดครับ ทำฟองน้ำใหม่ ทำทำกันส้นใหม่ครับตรงนี้ เห็นไหมครับ กาวแล้วก็เดินใหม่ เย็บ เย็บประกบแล้วก็ทำใหม่ครับ คู่นี้ถือว่างานงานงานยากเลยฮะทำหลายขั้นตอน นี่ครับ แล้วของเก่าเซาะร่องมาแล้วข้างหน้าขาดหมดเลยครับ ข้างหน้าปากขาดหมดเลย แก้งานใหม่ ครับ สภาพครับ เสร็จแล้วส่งงานได้ครับ สวย สนใจซ่อมครับ ทักมานะครับ ซ่อมสตั๊ด ราชสีห์ ผมราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่ได้สร้างตึกครับ คู่นี้ถือว่าเบิร์นมาเยอะเลยครับ นี่ครับ ทำฟองน้ำใหม่ข้างที่ขาด ข้างนี้ใส่เต้ใหม่ครับ เต้ด้านในขาดหมดเลยครับ ทำใส่ใหม่ สภาพสวย มานี่สภาพเหมือนโดนระเบิดมาเลยครับ เหยียบกับระเบิดมา ขอบคุณครับที่รับชมนะครับผม สนใจส่งครับ ทักแชท ทักไลน์ ทักอะไรมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม